โอ้โห
ตัดต่อก็บอกนะ
เออตัดต่อก็บอก อ่ามามาทำงานก่อน ตกลงกับตัวเองอ่ะ ครับผม
ไปนะพร้อมไหมคะ ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้ได้เลิกบวงสรวงไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์เรื่อง นี้จ้ะ
Gen Gen Y The Series ครับผม
อ่า
ครับผม
ก็
ตัวแทนคอปเตอร์ก่อนดิเอ้ยคอปเตอร์กับตัวคิมม่อนก่อนดีกว่าเป็นคู่พระนาง
อ่ะให้คิมก่อน
ก็เอ่อเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นโปรเจกต์ของค่ายนะครับ
นาง
ซึ่งนานๆทีเนี่ยค่ายจะทำซีรีส์ทั้งทีนะครับ แล้วก็เอ่อได้คิมนะครับผมคอปแล้วก็คอปเตอร์นะครับแล้วก็บาสนะครับผมมาร่วมเล่นเป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีน้องๆซูเปอร์บอยมาสมทบด้วย ซึ่งผมมั่นใจว่าละครเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้มีความสุขแน่ๆครับผมกับ Gen Y The Series
นอกนอกจากนอกจากพวกเรายังมีพี่ๆรุ่นใหญ่ด้วยที่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วก็หลาย
ใช่ครับผม อืม
ๆ ฝีมือเลย ยังไงก็เข้มข้นแล้วก็สนุกอย่างแน่นอน
แน่นๆแน่นๆ
บาสใหญ่ไหม
ครับผม ผมใหญ่ครับ
เฮ้ยประเด็นเดียวกันปะเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อโอเคโอเค
ตัวใหญ่ขึ้นหมายถึงฟิตหุ่นใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ตัวใหญ่ขึ้น ฟิตหุ่น
ใช่ก็จริงจังจริงจังครับคือคือตอนตอนนี้เราก็มีเวิร์กช็อปออกกำลัง
จริงจังครับ
เออ
กายเรียน acting เพิ่มแล้วก็พัฒนาในหลายๆในหลายๆด้านนะครับผมซึ่งซึ่งก็เตรียมตัวเพื่อถ่ายกลางเดือนนี้ครับ
อืม เห็นว่าหลังจากโปรเจกต์นี้เป็นข่าวไปก็คือแฟนแฟนคลับให้การตอบรับดีมากใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
อืม
ปัจจุบันนี้พอเข้ามาในโทรศัพท์ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่นะครับผมตอนนี้ที่เป็นแฮชแท็กบวงสรวง Gen Y The Series
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ครับผมก็ดีใจมากที่แบบว่าแฟนๆเขารอคอย แล้วก็ให้การตอบรับดีตั้งแต่บวงสรวงแล้วอะไรเงี้ย
ถามถึงบทบาทของแต่ละคนแบบว่าแบบชัดเจนหน่อยตัวของ
ครับผม
อ๋อ
ม่อน
ก็บอกได้เลยไหม
บอกได้
อ่าผมผมรับบทเป็นเป็นมาร์คครับผมเป็นตัวละครที่อ่าเป็นเดือนมหาลัยครับผมแล้วก็เป็นเดือนวิศวะด้วยนะครับ
นิดๆหน่อยๆก็ได้ถ้าบอก
ครับ
ผมก็รับบทมาเป็นอ่านักศึกษาปีหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับใช่ครับผมก็ย้อนวัยนิดนึงครับ
ครับผมส่วนผมก็เป็นเป็นคุณหมอครับคุณหมอหมอกิจครับผมก็ปีสอง
เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเล่นเป็นรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรห่างหายจากการแสดงไปนานพอสมควรเพราะว่า
อืม
หลายๆเรื่องเราก็เล่นเป็นตัวเองแต่ว่าอย่างหมอกิจมันมีการบ้านที่ต้องทำเยอะเพราะว่า ตัวตัวผมเรียนศิลปกรรมอะแต่ว่า ตัวละครเป็นหมออะไรเงี้ย
เอ
มันก็มันมันก็คนละชีวิตกันอะมันก็ต้องศึกษาอะไรเงี้ย
ใช่
นะครับ
อยากแค่ไหนครับบางบทที่ต้อง เป็นคุณหมออย่างเงี้ย
คืออ่าถ้าแบบเรื่องด้วยเรื่องแบบบุคลิกหรือว่าแนวคิดบางอย่างมันอาจจะมีตรงกันเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วตัวละครก็ถูกตีความมาจากพวกเราอีกทีหนึ่งแต่ว่าพอบุคลิกภายนอกอะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วเพราะว่าคนเรียนหมออะเขาคงไม่ใช้ชีวิตเหมือนคนเรียนศิลปกรรมอะครับ <laughs> มันก็เลยนี่แหละมันคือสิ่งที่เราต้องปรับอย่างชัดเจนมากๆในการจะเป็นตัวละครตัวนี้
อืม
อาบานครับผมเล่นเป็นกขคหรือเปล่าเรื่องนี้
นะ
ครับผมเป็นอ่า
เฮ้ย เขามีเส้นเรื่องแบบดีเลย
ตัวแอบตัวแอบดูตัวแอบดู
ไม่จริงไม่จริง
แอบดู
<laughs> ไม่ใช่ครับก็เป็นอ่ารับบทเป็นวายุนะครับผมก็
แอบดูแบบ
เออ
อ่าเป็น
ตัวละครเนื้อหอม
เนี่ย เนี่ยตัวละครเนื้อหอมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
หอมตลอดผมอะหอมทุกครั้ง
คนจีบคนจีบคนจีบเป็นสิบ
คนจีบเยอะคนจีบเยอะ
เออ
แต่ว่านี่
เขาสวยไงเขาสวย
ไม่เอาผมเอาไว้ว่าหน้าตาดีดีกว่า
นั่นแหละโอเคโอเคโอเค
ในเรื่องนะในเรื่องไม่ใช่ตัวเองนะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนของอ่าเนี่ยแหละมาร์คครับผม
อืม
เล่นเป็นปีหนึ่งเหมือนกัน
ปีหนึ่งเหมือนกันปีหนึ่งเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเขียนขึ้นมาใหม่ นะครับแต่ว่าปล่อยนิยายให้คนได้ดูกันแล้วเนี่ยในเว็บธันวาลัยกับเว็บจร
ครับ
จรดา
ดา เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะ
มีใน Wattpad ด้วยต่างประเทศ
วัดแพทใช่มีเป็น English Sub ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ไปสามารถหาอ่านกันได้ก่อนนะครับถ้าหัวอยากรู้เรื่องราวอย่างเงี้ย spoil กันก่อนก่อนที่จะได้เห็นตัวละครในภาพในตัวอักษรนะครับมาแปลงเป็นพวกเรานะฮะในช่วงปลายปีครับผม
ระดับของความจิ้นความฟินมันระดับไหนจ๊ะ
น่าจะ level up ขึ้นเนาะ
level up ขึ้น
เออจากจากที่อ่านบทแล้วเนี่ยครับผมก็ค่อนข้างที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยน่าจะฟินจิกหมอนขาดไปสามสิบแปดล้านอันนะครับผมก็อยากให้ลองดูแล้วกันนะครับมีหลายหลายรสชาติมากในเรื่องนี้ครับ
อย่างความต่างของซีรีส์ของเรากับเรื่องอื่น วายเรื่องอื่นเป็นไงบ้าง
โอ้โหมันมันมันเทียบกันยากเรื่องเนี้ยเอาบอกตาม
จริงๆแล้วแต่ละ
อ่า
ตรงเพราะว่า
เรื่องของวายมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่
ใช่ คือเส้นเรื่องมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะเรื่องของแต่ละตัวเอง
อืม
ครับผม
ที่มันต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคือเท่าที่เราศึกษามาเรารู้สึกว่าทุกเรื่องมันมีความน่าสนใจหมดเลย แล้วในเรื่องของเราเองก็มีความน่าสนใจในแบบของเราเหมือนกันอาจจะเป็นที่ตัวละครของเราที่
อืม
ครับ
มันมีความเออเขาเรียกว่าเขียนมาจากตัวพวกเราเองด้วยส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ถ้าจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักแล้วก็น่าติดตามอยู่เหมือนกัน
Yeah.
เห็นว่าต่างประเทศก็คือติดต่อมาในเรื่องของการ on air ต่างๆ แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็ดีใจที่พอรู้ข่าวจากพี่โอนะครับว่าอุ้ยแต่ละประเทศเนี่ยเขายังไม่ได้เห็นเลยว่าสุดท้ายเนี่ยถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาก็ซื้อไปก่อนแล้วนะครับแสดงว่าเขาต้องมีความมั่นใจ
ผม ผมผมอยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นเอ่อทางญี่ปุ่นติดต่อมาด้วย
ใช่ใช่ครับใส่สูตรมาเลยอ่ะ
อยู่ในเหตุการณ์ใส่สูตรมายัง
ใช่มาซื้อ
ยังยังหล่อเลย
ตอนนี้ห้าประเทศแล้ว
เตรียมตัว
ตอนนี้ห้าประเทศแล้ว
เออเตรียมตัวจะไปพบกับแฟนๆต่างประเทศบ้างหรือยัง
นี่จองตั๋วไว้แล้วครับ จ่ายโควิดเลย เราเล่นเราเล่นครับ
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำหรือ fitting อะไรยังครับ
วันนี้ครับวัน
วันนี้เลยครับ
วันนี้วันนี้จะ fitting กัน
นี้เราจะเริ่ม fitting กัน
อืม
ใช่ครับแต่แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เวิร์กช็อปกันมาเรื่อยๆนะครับผมเข้าไปเป็นตัวละครกันมาสักพักแล้วครับผม
สามคนฝากหน่อยครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับไปดู
อืม
พระเอก
ก็ฝาก Gen Y The Series ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็มีนิยายให้อ่านกันไปก่อนนะครับแล้วก็รอติดตามกันในช่วงปลายปีนะครับผมจะ on ทางแพลตฟอร์มไหนเนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับมีทั้งช่องใหญ่แล้วก็แพลตฟอร์ม
ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์ด้วยนะครับยังไงก็อยากให้ติดตามกันนะครับ Gen Y The Series ครับผม
เย
by Star Hunter Entertainment และ
้
Viva Plus ครับ
<laughs> ว้าวว้าวว้าว
นี่นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเจลด้วยนะ
มีใครจะเอาบัตร